สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเลิกงานนะครับ ได้มีโอกาสมาอัปเดตงานให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ตัวนี้เป็นคิวงานของจังหวัด สระแก้วนะครับสองสระแก้ว ขึ้นโค้งอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเป็นรุ่น KT สองหนึ่งหก นะครับ สีขาวๆข้าวกล้องนะพี่น้อง ครับ มีหัวกระเทาะขนาดหกคูณเก้านิ้วนะครับ หัวขัดขาวกับยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ตะแกรงโยก ขัดข้าวกล้องกับขนาดสิบสี่ช่องไอ้สิบหกช่องนะครับเฮาใส่สิบหกช่องนะครับ ส่วนตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นของคิวงานของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทั้งสองเครื่องนะครับ เครื่องข้างในก็เป็น ของบุรีรัมย์นะครับ ข้างนอกขนาดหนึ่งหัวสี่หินยี่สิบสี่นิ้วนะครับมอเตอร์ห้าแรงนะครับ ตัวนี้ก็บุรีรัมย์นะครับรอความพร้อมลงเรือนของลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปใส่กับเครื่องคูโบต้านะครับเพิ่นไว้ทงหน้าเพิ่นนะครับบ่มีไฟนะครับ เฮาก็เพิ่มตัวตึงหย่อนสายพานนะคือตัวนี้นะครับ สำหรับตึงหย่อนสายพานนะครับ ดึงใส่กับเครื่องคูโบต้าก็สิมีแท่นนะครับ มีแท่นสำหรับ มีแท่นสำหรับใส่เครื่องไห้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ใส่เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เราก็ฝังผูกยึด แล้วก็ใส่เหล็กดันอีกเทื่อนึงนะครับ เพื่อให้แน่นหนานะครับ ก็สามารถใช้งานได้ครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ห่างไกลห่างไกลไฟฟ้านะครับ หรือไฟฟ้าไปบ่ถึงนะครับ ก็เฮาแก้ปัญหาโดยการใส่เครื่องยนต์ก็ได้คือกันได้ดีคือกันนะครับ ก็ สนใจก็โทรกันเข้ามานะครับเด้ออยากได้ใส่แบบเครื่องยนต์หรือใส่เครื่อง ใส่ไฟฟ้าเฮาก็มีสามารถเฮ็ดให้ได้นะครับ ส่วนตัวข้างในก็รุ่น พี ที สองศูนย์สองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ยอดนิยมสำหรับตอนนี้นะครับ ส่วนราคาก็ยังอยู่ที่แสนหกหมื่นอยู่คือเก่านะครับ ยังบ่ทันปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะครับทางที่ต้นทุนก็ อ่าขึ้นมาหลายแล้วนะครับก็คงสิขอปรับในประมาณ ต้นปีหน้านะครับ อาจจะขอปรับ ขึ้น ตามต้นทุนที่มันขึ้นนะพี่น้องเนาะ นะครับช่วงนี้ก็ยังขายราคาเก่าอยู่พี่น้องเด้อนะครับกับเฝ้าจ้องจองกันเข้าไว้นะครับ ย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบอร์โทรทางร้านก็ศูนย์เก้าแปด หนึ่งสองแปดสองเก้าห้าห้านะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์เก้าศูนย์สองแปดศูนย์เก้าศูนย์สองเก้านะครับโทรกันเข้ามาได้ครับเด้อ นี่ได้แบบใดแบบน้อยแบบใหญ่นะครับเท่ากับมีไว้บริการพี่น้องนะครับ จะสีขาวๆสีขาวกล้องนะครับ หรือใดทั้งขาวๆขาวกล้องเขาก็มีนะพี่น้องเด้อ นะครับ ก็ฝากไว้นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ